สวัสดีครับเดี๋ยวเวลาของสเก็ตข่าวครับสเก็ตแรกไปดูมหกรรมรถโบราณนะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ และสาวคนนี้ครับมาเห็นรถสวยแล้วมันอดใจจะถ่ายรูปไม่ได้ครับเนี่ยครับไปยืนแล้วให้แฟนถ่ายรูปให้ และบังเอิญนะครับหนูน้อยคนนี้เห็นเข้าพอดีว่าแหมคุณน้าถ่ายรูปกับรถหนูก็อยากถ่ายบ้างครับ จะเข้าไปถ่ายข้างในครับ แม่บอกไม่ได้เขาไม่ให้เขาไม่อนุญาตร้องสิครับโอ้ร้องใหญ่เลยครับ แม่บอกไม่ได้กลับบ้านเถอะไม่กลับครับ สุดท้ายช่างภาพสเก็ตข่าวก็ไปขออนุญาตรปภบอกว่าเด็กอยากเข้าไปนั่งขออนุญาตแป๊บเดียวครับสักหนึ่งนาทีเท่านั้นเองครับรปภใจดีครับอนุญาตครับดูครับแม่โอ้โหดูมาดสิครับขับเลยครับตรวจข้างหลังดูข้างหน้า ผ่านไปหนึ่งนาทีแม่บอกว่าขออนุญาตก็มาแค่นั้นกลับเถอะลูกเท่านั้นเองครับดูนะครับไม่ยอมครับ โอ้โหสู้กันนานระหว่างแม่กับลูกครับ
Okay. Yeah.
รถนิยมสูงมีแววเศรษฐีตั้งแต่เด็กเลยนะครับสเก็ตต่อมาครับล่องใต้ไปที่จังหวัดพังงานะครับไปดูการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอบตสองแห่งซึ่งอยู่ปากน้ำติดทะเลเลยนะครับ คืออบตบางพัดกับบางเลครับ จัดแข่งขันเรือประมงพื้นบ้านเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ ก็เลยจัดการแข่งขันพายเรือครับระหว่างนายกอบตบางพัดกับบางเลซึ่งอยู่ติดกันนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาครับคุณธำรงเจริญกุล ลงเรือไปปล่อยเรือแข่งขันระหว่างนายกอบตสองคนเนี่ยครับ และดูนะครับเสื้อสีฟ้านั้นอบตบางเลเสื้อสีเขียวอบตบางพัดครับ คู่ขี้กันมากครับ ถึงเส้นชัยกันอีกนิดเดียวครับ นายกอบตบางเลมั่นใจครับว่าตัวเองชนะแน่แล้วครับก็ลุกขึ้นยืนกะว่าจะยืนเข้าเส้นชัยแม่แต่ว่าเรือมันเสียศูนย์ครับก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
Wow.
สเก็ตส่งท้ายไปที่เมืองทองธานีงาน Thailand International Dog Show ครับ นี่เป็นควันหลงนะครับงานจบไปแล้วครับชมการแข่งขันชักเขย่อระหว่างอเมริกันพิทบูลสองตัวครับ ตัวขวาสีน้ำตาลเข้มตัวซ้ายน้ำตาลแดงครับ ตอนแรกนั้นน้ำตาลเข้มทำท่าจะเพลี่ยงพล้ำนะครับเนี่ยครับโดนลากมาติดกระดานแล้วครับแต่ปรากฏว่ามีก๊อกสองครับดูครับ นี่ครับแข็งแรงจริงๆครับกระชากกระตุกครับลากกลับ น้ำตาลแดงทำท่าจะไปแล้วครับฮึดอีกก๊อกหนึ่งครับ ดูนะครับสาวแล้วครับและตอนท้ายมีลูกสะบัดด้วยครับและเป็นฝ่ายชนะ แข็งแรงสุดๆไปเลยครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สเก็ตข่าวครับ